ลูฟี่ในวันที่เก่งกว่าเดิม 100 เท่า ซึ่งหากไปเทียบนะครับกับคำพูดของแช็กกี้แล้วเท่ากับว่าลูฟี่นั้นเก่งเท่ากับซิลเวอร์เรรี่แล้วนะครับจึงทำให้การต่อสู้ที่ปะทะกับพลเอกคิซารุนั้น คงจะเป็นอะไรที่มันดุเดือดแน่นอนในฐานะที่ลูฟี่นั้นมีความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับอาจารย์ ในการที่เขานั้นจะโค่นล้มคนระดับพลเรือเอก สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมกลับมาแล้วนะครับหลังจากที่ไปรักษารากฟันมานะครับก็แน่นอนนะครับปากมันก็จะบวมๆหน่อยเนาะจึงทำให้นะครับไอคลิปที่เห็นเนี่ย2-3 วันก่อนหน้านี้นะครับเป็นคลิปที่อัดเอาไว้แล้วนะครับก่อนหน้าเพราะว่าผมนั้นไม่สามารถอัดคลิปได้จริงๆ แต่ตอนนี้หายดี 100% แล้ว จึงสามารถอัดคลิปเนื้อหาใหม่ๆได้นะครับด้วยเสียงและกันที่เหมือนเดิมแล้วนะครับส่วนประเด็นของคลิปนี้มันก็มีที่มาที่ไปนะครับสืบเนื่องมาเลยจากมังงะวันพีชในตอนที่ 1091 คือในเว็บบอร์ดเมืองนอกนะครับมีคนไปสังเกตเห็นแหละครับว่ามังงะวันพีชในตอนที่ 1091 กับการที่ลูฟี่ของเรานั้นโคตระโคจะมั่นใจเลยนะครับว่าเฮียแกในตอนนี้เนี่ยเก่งกว่าเมื่อก่อน100 เท่าแล้วนะเมื่อเทียบกับตอนที่ปะทะกับคิซารุนะครับที่เกาะซาบอนดี้นะครับซึ่งในตอนนั้นถูกคิซารุตบย่างหมาเลยนะครับและในตอนนั้นเนี่ยก่อนที่ว่าลูฟี่จะได้ปะทะนะครับกับคิซารุใช่ไหมแช็กกี้นะครับผู้ที่เป็นมาราเมียนะครับของลุงซิลเวอร์เรรี่เนี่ยก็ทำการอวยนะครับผัวตัวเองเลยแหละครับว่าทางด้านของซิลเวอร์เรรี่เนี่ยเก่งกว่าเจ้าหนูหมวกฟางลูฟี่เนี่ย100 เท่าเลยนะ ซึ่งนะครับอันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่เขานั้นพยายามจะเฉลยไปในตัวแหละครับว่าฝีมือของลูฟี่ในตอนนี้เนี่ยเทียบเท่ากับซิลเวอร์เรรี่ราชานรกนะครับหนึ่งในตำนานในเรื่องวันพีซถ้าอย่างนั้นเรามาพูดคุยประเด็นนี้แบบจัดเต็มกันเลยดีกว่า ก็แน่นอนนะครับสำหรับความแข็งแกร่งความเก่งของซิลเวอร์เรรี่นั้นเนี่ยจริงๆไม่ต้องพูดอวยเยอะแล้วกันนะว่าตัวละครตัวนี้เก่งแค่ไหน เพราะเขาได้เป็นอดีตรองกัปตันของกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์นะครับกลุ่มของชายผู้เป็นราชาโจรสลัดและปัจจุบันนี้เฮียแกนะครับซิลเวอร์เรรี่นั้นนับได้ว่าเป็นอาจารย์นะครับของ4จักรพรรดิถึง 3 คนเลยด้วยกันนะครับก็คือลูฟี่บากี้แล้วก็แชงค์นะครับซึ่งแน่นอนอันนี้มันเป็นสิ่งที่ดีกรีได้ชัดเจนแหละครับว่าซิลเวอร์เรรี่นั้นอยู่ในระดับที่ไม่ธรรมดา เป็นตำนานของเรื่องวันพีชของจริงสำหรับประเด็นที่ว่าซิลเวอร์เรรี่นั้นเก่งกว่าลูฟี่100 เท่านะครับเทียบเท่ากับเกาะซาบอนดี้และลูฟี่มาบอกในตอนล่าสุดใช่ไหมว่าพี่แกนั้นเก่งกว่าเดิม 100 เท่า มันก็คือเป็นสิ่งที่การันตี confirm แล้วแหละว่านะครับฝีมือลูฟี่ในตอนนี้เท่ากับซิลเวอร์เรรี่แต่ประเด็นเลยก็คือนะครับไอ้บอกว่าเท่ากับเรรี่เนี่ยมันเท่ากับเรรี่ช่วงไหนช่วงเรรี่ peak ๆหรือว่าจะเป็นช่วงเรรี่นะครับในช่วง 2 ปีก่อน ซึ่งได้ผมเดานะจากบริบทของเนื้อเรื่องผมว่าลูฟี่เนี่ยน่าจะแข็งแกร่งระดับซิลเวอร์เรรี่นะครับในช่วง peak ๆมากกว่านะครับในช่วงเรรี่เมื่อ 2 ปีก่อนสาเหตุหลักๆเลยก็คือ อย่าลืมว่าแช็กกี้นั้นเนี่ยไม่ได้เห็นนะครับซิลเวอร์เรรี่ต่อสู้แบบจริงๆจังๆเลย หลังจากที่ซิลเวอร์เรรี่นั้นได้ทำการ retire นะครับจากการเป็นโจรสลัดไปแล้ว จึงทำให้ภาพจำของแช็กกี้ในตอนนั้นเนี่ยน่าจะเป็นช่วง top ช่วง prime ๆเลยช่วงโหดๆเลยของซิลเวอร์เรรี่มากกว่าที่เราได้เห็นนะครับตอนซิลเวอร์เรรี่ปะทะนะครับกับคิซารุเพราะนั่นเป็นเหตุการณ์นะครับหลังจากนั้นใช่ไหม จึงทำให้นะครับน่าจะหมายถึงในช่วงนั้นมากกว่าช่วง top นะครับของซิลเวอร์เรลี่อันนี้น่าสนใจเลย คือเนื้อเรื่องเขียนมาแบบนี้นะครับน่าจะเป็นการบ่งบอกนะครับหรือให้พวกเรานั้นได้เห็นชัดเจนแหละครับว่าไอ้ช่วง top ของซิลเวอร์เรลี่นั้นน่ะมันควรเก่งระดับไหนกันแน่นะครับโดยส่วนตัวเชื่อนะว่ามันไม่ได้หมายความถึงตอนที่ซิลเวอร์เรลี่นั้นในช่วงแก่นะครับในช่วงเมื่อ 2 ปีก่อนเนี่ยค่อนข้างแน่นอนอย่างที่ผมพูดไปแช็กกี้นั้นไม่ได้เห็นฝีมือของเรลี่เวอร์ชันเอาจริงเมื่อ 2 ปีก่อนนะครับมันเป็นฝีมือนะครับที่เคยเห็นในอดีตนะครับตอนช่วง top นะครับของเฮียแก จึงทำให้ถ้าจริงๆแล้วนะครับถ้าจะเกิดการต่อสู้กันระหว่างลูฟี่ปะทะกับคิซารุเนี่ยจริงๆจะเรียกว่าท่าไม่ได้นะเพราะว่า2คนนี้เนี่ยมันจะเจอกันแล้ว คือเป็นว่าถ้า2คนนี้เนี่ยปะทะกันนะครับก็คงจะดูเดือดน่าดู เพราะลูฟี่ของเราในตอนนี้ก็พกความมั่นหน้ามั่นโหนกมั่นใจเต็มร้อยแล้วล่ะครับว่าเฮียแกนั้นเก่งกว่าเดิม100 เท่า ซึ่งจะมาปะทะนะครับกับเฮียคิซารุของเราอันนี้ก็ดีกรีไม่ธรรมดานะระดับพลเรือเอกของกองทัพเรือ ซึ่งปัจจุบันนี้พลเรือเอกของเรื่องนั้นนะครับมันก็เก่งเกินกว่านะครับใช้พลังผลปีศาจไปแล้วพอเดิมทีเราจะคิดว่าพลเรือเอกนั้นในเก่งเรื่องการใช้พลังผลปีศาจสายโลเกียอย่างเดียว แต่ก็เพิ่งมีการเปิดเผยมาใช่ไหมว่าพลเรือเอกนั้นก็มีดีเรื่องฮาคิด้วยเช่นกันนะอย่างล่าสุดจะเห็นว่าการใช้ฮาคินะครับของคิซารุก็ไม่ธรรมดานะเพราะว่าเป็นคนสอนนะครับการ์ดที่โคตรรักโคตรแข็งแกร่งเลยนะครับที่เจ้าเซนโตมารุนั้นชอบขี้โม้แหละครับว่าการ์ดนี้เนี่ยเป็นการ์ดที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะ ซึ่งอาจารย์คนที่2นั้นเนี่ยก็คือคิซารุนั่นเองนะครับนี่แหละน่าสนใจเลยในเมื่อคิซารุของเรานั้นก็มีจุดเด่นนะครับเรื่องฮาคิด้วยเช่นกันในการโจมตีเพลอๆนะครับแหมตอนนี้นะฮาคิราชันมันล้างสต็อกใช่ไหมถ้าคิซารุมีเนี่ยผมก็ไม่รู้สึกแปลกอะไรนะครับแต่ไม่มีเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอะไรเพราะท้ายที่สุดแล้วนะครับเรื่องการใช้ฮาคิเกราะนะครับมันก็คงไม่ธรรมดาเนาะเพราะว่าฮาคิเกราะหรือว่าการใช้การป้องกันนั้นน่ะมันก็มีพื้นฐานนะครับมาจากฮาคิเกราะนั่นแหละนะครับจึงทำให้คิซารุนั้นก็จะเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่น่าจะค่อนข้างแน่นอนนะว่าจะสามารถใช้ฮาคิเกราะขั้นสูงได้นะครับเผลอๆขั้นสูงสูงเลยด้วยซ้ำในการโจมตีทลายศัตรูนะครับจากภายใน แต่ถามว่านะครับผมรู้สึกกังวลแทนลูฟี่หรือเปล่าก็ไม่ได้รู้สึกกังวลอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะลูฟี่ปัจจุบันนี้เฮียแกก็อ่องเรื่องการใช้ฮาคิอยู่แล้วฮาคิเกราะเฮียแกก็ขั้นสูงไปแล้วนะครับขั้นสูงสูงเลยด้วยซ้ำหรือฮาคิสังเกตก็ระดับนะครับมองเห็นอนาคตได้นะครับถึงแม้ว่าฮาคิราชันนั้นจะยังไม่ได้แบบว่าขั้นสูงก็ตามทีแต่สามารถควบรวมกับการโจมตีได้อันนี้เนี่ยก็ขั้นเทพแล้ว จึงทำให้การต่อสู้ของลูฟี่นะครับที่เราจะได้เห็นในตอนที่ 1092 นั้นจะเป็นการต่อสู้ต่อกรนะครับระดับที่ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว จึงไม่ใช่เรื่องที่น่าห่วงอะไรนะครับว่าลูฟี่จะต่อกรนะครับกับคิซารุได้หรือเปล่า โดยสิ่งเดียวที่ลูฟี่อาจจะดูด้อยไปกว่านะครับทางด้านของคิซารุในตอนนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นด้านประสบการณ์เท่านั้นเอง แน่นอนประสบการณ์ก็เป็นส่วนที่สำคัญนะครับเพราะว่าถ้ามีประสบการณ์ที่ดีก็สามารถพลิกแพลงนะครับหรือใช้พลังในการต่อสู้ได้นะครับอย่างเต็มประสิทธิภาพ ซึ่งในจุดนี้ก็ต้องดูแหละครับว่าคิซารุนั้นประสบการณ์ที่มากกว่าลูฟี่นั้นจะใช้นะครับประสบการณ์ในการต่อสู้กับลูฟี่นะครับได้เป็นประโยชน์มากแค่ไหน ส่วนประเด็นที่ว่านะครับลุงซิลเวอร์เรรี่เนี่ยในช่วง peak ๆเนี่ยเก่งระดับไหนกันหรอนะครับทำไมนะครับถึงมาถูกอวยเยอะกันเหลือเกิน ก็ระดับรองกัปตันของโรเจอร์อันนี้ก็ประมาณหนึ่งนะแต่ฝีมือเนี่ยผมว่าถ้าเฮียแกเนี่ยไม่ได้ retire นะครับจากการไปเป็นโจรสลัดนะครับก็เชื่อว่าฝีมือของเรรี่นะเนี่ยในช่วง peak ๆเนี่ยก็ระดับจักรพรรดิได้ สบายๆอยู่แล้วถึงแม้ว่าตอนนี้ซิลเวอร์เรลี่จะยอมรับแหละครับว่าแก่ตัวลงนะครับจะปะทะนะครับกับหนวดดำที่เป็นจักรพรรดิเนี่ยก็คงไม่สามารถชนะได้แต่ก็ต้องอย่าลืมละกันนะครับว่าหนวดดำเนี่ยมันระดับจักรพรรดิก็จริงแต่เป็นจักรพรรดิที่ไม่ธรรมดาครอบครองพลังผลปีศาจ2ผลมีพลังต่างๆที่มันแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับอันนั้นเป็นจุดที่เข้าใจได้ว่าทำไมเรลี่นะครับถึงแม้นะครับจะเก่งระดับนั้นนะครับถึงกับต้องยอมรับนะครับฝีมือของหนวดดำนั้นไม่ธรรมดาแต่ก็นั่นแหละครับที่เราเห็นในยุคปัจจุบันนี้มันเป็นซิลเวอร์เรลี่นะครับเวอร์ชันโรยราไปแล้วเวอร์ชันที่มันแก่ไปแล้วนะครับผมไม่แปลกใจหรอกนะครับว่าทำไมนะครับถึงพูดอย่างนั้นแต่ถ้าเราไปเทียบละกันตอนที่เรลี่ปะทะกับคิซารุก็ยังเห็นได้ชัดแหละครับว่าซิลเวอร์เรลี่นั้นก็ยังอยู่ในระดับนะครับที่รับมือกับคิซารุได้ถึงแม้จะบ่นหน่อยละครับว่าแก่ตัวลงแรงน้อยลงแต่ในท้ายที่สุดแล้วเมื่อต่อกรนะครับกับคิซารุผมเห็นก็ยังสามารถต่อกรหรือว่าสู้ได้ดีเลยได้ซ้ำนะครับจึงทำให้ศึกที่เราจะได้เห็นนะครับที่ลูฟี่ปะทะกับคิซารุครั้งนี้อันเนี้ยน่าสนใจสุดๆเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงมันคงเป็นการยืนยันหรือว่าการันตีได้อย่างชัดเจนแหละครับว่าฝีมือของลูฟี่ในตอนนี้ถ้าต่อสู้แบบเดียวๆเลยนะครับตั้งแต่ต้นยันจบนะครับพลังหรืออะไรต่างๆเท่ากันลูฟี่ของเรานั้นนะครับจะอยู่ในระดับที่มันเหนือไปกว่านะครับพลเรือเอกของกองทัพเรืออย่างคิซารุจริงๆหรือเปล่าเพราะในตอนนี้ต้องพูดตรงๆนะสเกลพลังของพลเรือเอกนั้นก็ถูกอัพมานะครับเก่งขึ้นกว่าเดิมแน่ๆเลยนะครับเมื่อเทียบกับสมัยก่อนที่มีการเปรียบเทียบกันจึงเป็นจุดที่น่าสนใจเลยแหละครับว่าไอ้พลังที่ถูกอัปเกรดมาขนาดนี้ที่ปะทะกับลูฟี่หมวกฟางในฐานะที่เป็น4จักรพรรดิจะเป็นยังไงกันบ้างเพราะจริงๆนะถ้าลูฟี่เนี่ยเก่งนะครับระดับที่แบบ4จักรพรรดิแบบเวอร์ๆเลยนะผมว่าทางด้านฝั่งทหารเรือนั้นจะไม่ประมาทขนาดนี้ในการที่เอานะครับแค่คิซารุมาคนเดียวนะครับเท่ากับว่าคิซารุนั้นเนี่ยมันก็ต้องเก่งระดับหนึ่งนั่นแหละในการต่อกรกับคนระดับจักรพรรดิได้แต่จะสามารถต่อกรนะครับระดับไหนได้เนี่ยอันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีว่าจะเป็นยังไงซึ่งในท้ายที่สุดแล้วนะครับโดยส่วนตัวผมนะผมปลื้มปริ่มนะที่รู้ว่าลูฟี่ของเรานั้นฝีมือเก่งขึ้นกว่าเดิม100เท่าฝีมือระดับเดียวกับซิลเวอร์เรรี่นะครับซึ่งอันนี้แหละเป็นสิ่งที่แฟนคลับวันพีชเฝ้ารอนะครับว่าเมื่อไหร่นะลูฟี่ของเรานั้นจะแก้แค้นในตัวของคิซารุได้ที่เคยทำระยำตำบอลนะครับที่เกาะซาบอนดี้ในท้ายที่สุดเราจะได้เห็นการแก้แค้นครั้งนี้แล้วนะครับผ่านศึกการต่อสู้ที่เอเคสและทุกคนคิดว่าไงกันบ้างนะครับคิดว่านะครับการต่อสู้ครั้งนี้นะครับจะดูเดือดสมการรอคอยหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับอยากจะรู้เหมือนกันทุกคนนั้นมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ